วันนี้น้องจะมารีวิว Battle Game
มา
Battle Game แต่ว่าก่อนที่จะ battle กันเรามาดูนะครับว่าวันนี้เราจะเล่นทั้งหมด ห้า ยกใครแพ้ต้องหลับตาแล้วก็เลือกน้ำนะครับ ซึ่งเป็นน้ำมีสามีรสก็จะมีมะนาวอยู่ในนี้ด้วยนะครับใครสุ่มแล้วเจอมะนาวก็ต้องช็อกไปเลยแน่นอน
ม
แนะนำตัวกันก่อน ตัวสีฟ้าชื่ออะไรนะ
ซูโม่
ซูโม่ ส่วนเจ้าตัวสีแดงชื่ออะไรครับ
ปีเปอร์
ตัวสีแดงชื่อปีโป้ซูโม่กับปีโป้นะครับพร้อมแล้วเริ่มได้ครับลุย โอ้ย
แพ้หนึ่ง
ซูโม่ชนะหนึ่งครับครับต้อม
พร้อมหนึ่งสองสาม เสมอ
เสมอตอนนี้ผ่านไปสองตาแล้วครับแม่ชนะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ้าวแม่ชนะสองแล้วครับสามตาแล้วครับ
สอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้สาม
อีกรอบหนึ่ง
แม่ชนะสามแล้วครับลูกเหลือตาสุดท้ายแล้วนะ
หนึ่งสองสามลุย
อ้าวเคโอ
เอาแล้วหลับตา
หลับตาครับทุกคนหลับตาหลับตาเลือกหลับตาเลือกเฮ้ยเฮ้ย
หลับตา อุ้ย จะเป็นมะนาวหรือเปล่า
เฮ้ย โอ
น้ำส้ม้
ย
รอดรอด
โชคดีรอดไปนะครับยกที่สองครับ
ให้มันได้นี้ไปเหรอ
ฮะ
ให้มันได้
มะนาว
ลุย ซูโม่กับปีโป้สู้กันครับอ้าว
เย้
อ่า โอ้ย
มี
หนึ่ง
ซูโม่
เบิร์ด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ได้หนึ่งหนึ่งเสมอกันนะครับร้อยร้อยดุย
โอ้ย
อ้าว
สาม
สองหนึ่ง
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 อ้าว สามหนึ่ง แม่แพ้แล้วครับ
ไม่ต้องจับเหรอ
แม่ต้องหลับตาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มวนก่อนครับมวนก่อนครับ เดี๋ยวแม่ขี้โกงครับเพราะว่าแม่เป็นคนทำ
หนึ่ง แน่น่าจะเป็นหน้าเนี่ย
มาเพิ่นหยิบอันนี้อันหนึ่งเอานะพร้อม
อืม
หนึ่งสองสาม
ก่อนครับ บอกเพื่อนๆซิว่า
น้ำลายแตก
Battle Game วันนี้ฝึกอะไรเราบ้างครับ
สายตา
ทักษะการใช้สายตานะครับแล้วก็
ใช่
การใช้มือในการควบคุม
อ้าว
กดปุ่มให้ทันนะครับความเร็วนะก็เหมาะกับน้องๆที่อายุสามขวบขึ้นไปมาเล่นแข่งกัน
เฮ้ย ลูก
ขึ้น
กดติดตาม
กด
subscribe ให้ ให้ battle game เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
เฮ้ยกินมะนาวเฉย
บ๊ายบาย
บุยบุย เริ่มเปรี้ยวแล้ว